ยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะ เดินหน้าโครงการชงต่อครม.สำหรับโครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 และในส่วนของปีการผลิต 2565/66 จ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา งวดแรก 14 ตุลาคม 2565 แล้วก็เดินหน้าโครงการค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ให้กับพี่น้องเกษตรกรกว่า 4.68 ล้านครัวเรือนทั่วประเทศยินดีด้วยค่ะ และข่าวดีจากกรมการข้าวค่ะคุณผู้ชมใครที่ปลูกข้าวอินทรีย์ 1 ล้านไร่เตรียมความพร้อมรับการโอนเงินกรมการข้าวแจ้งข่าวดีนำเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 13 กันยายน 2565 และเตรียมจ่ายเงินให้พี่น้องเกษตรกรที่ได้รับเงินอุดหนุนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 กันยายน 2565 ข่าวดีแบบนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศสำหรับกลุ่มปลูกข้าวอินทรีย์ก็ยินดีด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวก็รายงานความคืบหน้าในที่ประชุม ในส่วนของการประชุมนบข.ครั้งที่ 2/2565 ที่มีการผ่านโครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 แล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทเตรียมชงเข้าครม.และข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกข้าวอินทรีย์ด้วยค่ะซึ่งในส่วนของเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกข้าวอินทรีย์นะคะ กรมการข้าวได้ดำเนินการตามนโยบายของครม.ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีการอนุมัติงบจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรที่กลุ่มปลูกข้าวอินทรีย์แล้วนะคะ แล้วก็มีการจ่ายเงิน แล้วก็สนับสนุนไปก่อนหน้านี้ แต่ยังคงมีเกษตรกรที่ยังตกค้างยังคงไม่ได้รับการโอนเงินซึ่งล่าสุดค่ะอธิบดีกรมการข้าวก็กล่าวต่อว่ากรมการข้าวได้ตั้งของงบประมาณอุดหนุนเพิ่มเติมอยู่ที่ 450 ล้านบาท แล้วก็ปรับแผนงบประมาณของกรมการข้าวอีก 40 ล้านบาท แล้วก็อยู่ระหว่างการขอสนับสนุนงบกลางกว่า 1,700 ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะเข้าครม.นะคะ พิจารณาในวันที่ 13 กันยายน 2565 นี้ ถ้าหากผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.แล้วนะคะ กรมการข้าวจะดำเนินการจ่ายเงินอุดหนุนให้กับพี่น้องเกษตรกรให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 กันยายน 2565 ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศสำหรับกลุ่มผู้ปลูกข้าวอินทรีย์นะคะ ซึ่งในส่วนของเกษตรกรนะคะ ได้มีการอนุมัติช่วยเหลืองบประมาณสนับสนุนอีกกว่า 1,000 ล้านบาท เพื่อให้กรมการข้าวดำเนินโครงการดังกล่าวให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์แล้วก็ผลสัมฤทธิ์แก่เกษตรกรชาวนาตรงตามเจตนารมณ์ของทางภาครัฐที่ได้วางไว้ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ